Let's go ครับ สวัสดีครับผมครับผมพานุวัฒน์นะครับ ผู้แทนฝ่ายขายนะครับ อันนี้ก็ อี พี ห้า ครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ประทับใจในการทำงานนะครับนะฮะเห็นหน้าจอนะครับ
ครับ
เรื่องที่ผมประทับใจในการทำงานก็คือผมประทับใจที่ได้มาร่วมงานกับบริษัท Precision และก็เพื่อนร่วมงานทุกท่านนะครับ นะครับ เรื่องที่ผมประทับใจก็คือมีเรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือวันวันวันที่ผมสัมภาษณ์งานนะครับ ผมได้มาเจอกับทางด้านคุณไพฑูรย์แล้วก็ พี่พีระนะครับ ซึ่งเป็นน้องชายคุณไพฑูรย์นะครับ ผมชอบคำคำหนึ่งของคุณไพฑูรย์เขาบอกว่าใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญครับ ที่นี่ใครทำยอดขายได้ตัวเลขได้ คุณก็สามารถที่จะมีรายได้แซงหน้าคนที่มาก่อนคุณได้ครับ อันนี้คือคำพูดที่ผมประทับใจในครั้งแรกที่ผมมาทำงานนะครับ ข้อสองวันแรกวันแรกที่ผมมาทำงานนะครับ ผมจำได้เลยครับ วันแรกที่ผมมาเข้ามาทำงาน ทุกคนยิ้มมีมีการยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกัน ทักทายกันโดยที่ผมเป็นเซลล์ที่มา มาแบบวันแรกเลยก็ทักทายรู้สึกว่าอบอุ่นมาก แล้วทางคุณไพฑูรย์ก็ส่งอีเมลนะครับ ส่งอีเมลแนะนำตัวสรรพคุณทั้งทั้งหลายเลยว่าเรามาจากไหนประมาณอย่างไหนเราทำอะไรมานะครับทำให้ทุกคนในองค์กรได้รู้จักเราทั้งหมดเลยนะครับ ส่งอีเมลให้ทุกคนได้รู้จักนะฮะส่วนเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมงานนะครับ เพื่อนร่วมงานก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่มีมีการให้ความช่วยเหลือกันนะฮะเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมาก ครั้งแรกที่ผมเอางานมาทำมี artwork เข้ามาแป๊บเดียวเลยครับ ภายในไม่ถึงสองชั่วโมงเขาส่ง artwork มาให้ผมและส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยแอปปุ๊บงานได้เลยนะฮะผมประทับใจเพื่อนร่วมงานมาก การขอความร่วมมือไปหาช่างตัดต้องการกระดาษตัวไหนอะไร คือแค่เราเดินไปคุยเขารู้ว่าเราเป็นเซลล์เขาให้ความร่วมมือกับเราทันทีเลยว่าเขาทำให้เลยเดี๋ยวนั้น คุณต้องการอะไรเขาทำให้เลยเดี๋ยวนั้นเลยนะครับนะฮะระบบการทำงานนะครับ ระบบการทำงานที่นี่มีความที่มีความค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ รวดเร็วแล้วก็อ่าเป็นเป็นระบบมาก ตอนแรกผมเดินเข้ามาผมเห็นว่าที่โรงงานพระรามสองเนี่ยเป็นห้องแถวหน้าสามห้องข้างหลังสามห้อง ผมดูแล้วโอ้โห เหมือนโรงงานอากงอาเจกเลย แต่พอเข้าไปข้างในเดินเดินขึ้นไปมีระบบการทำงานค่อนข้างดีมากนะฮะมีเครื่องสีมีเครื่องยิงเพจมี ink mix นะครับ แล้วก็มีระบบของเรื่องของคุณภาพนะฮะ อย่างต้องการเอกสารอะไรปุ๊บ ทุกทีผมอยู่บริษัทมาหลาย ๆ ที่ก็ต้องเดินเอกสารด้วยตนเอง หาเอกสารด้วยตนเอง แค่ผมบอกว่าผมต้องการใบ ซี โอ เอ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทางด้านคุณรัชนีก็ support ขึ้นมาทันทีเลย หรือพี่อ้น นะฮะเรื่องแฟ้มตัวอย่างอะไรก็มีความรวดเร็วค่อนข้างสูง คือไม่ต้องตามเลย ก็ทำมาให้ระวางที่โต๊ะได้เลยนะครับ ซึ่งมันซึ่งมันก็ มีความแตกต่างกับด้านหน้าบริษัทกับข้างในนะฮะ ส่วนคติในการทำทำงานร่วมกันเนี่ยโอเค ผมผ่านงานมาหลาย ๆ หลาย ๆ ที่แล้ว มาเจอที่นี่คือมองในแง่บวก การมองในแง่บวกคืออย่างแรกต้องพูดในแง่บวกเสมอ และที่นี่เป็นที่แรกที่ผมได้รับรู้ถึงเรื่องนั้นได้เป็นเรื่องจริง และก็เป็นสิ่งที่จริงด้วย เราคิดในแง่บวกตลอด นะฮะตั้งแต่เรื่องของยอดขาย ตั้งแต่ที่เราจะย้ายโรงงานมาสร้างโรงงานใหม่ ผมซึ่งเป็นเซลล์ใหม่ เรียกว่าเป็นเซลล์ใหม่ทำงานยังไม่ได้ถึงหนึ่งปีเลย คุณไพฑูรย์ก็ ให้เข้าไปประชุมกับเซลล์ทุกท่าน ที่แล้วก็จะบอกเรื่องของนโยบายว่าเราอ่ะจะต้องไป ไปอยู่ที่โรงงานใหม่นะ เราต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณไหนยังไงเขาให้ความสำคัญ นะฮะ แล้วบทสุดท้ายที่ผมประทับใจคือโบ ทางด้านบริษัทนี้มีความเจริญเติบโตก้าวหน้า โดยที่ผม คุณไพฑูรย์ก็บอกว่าเราอ่ะจะ ยอดขายวันนี้เราประมาณสิบห้าล้านต่อเดือน คุณไพฑูรย์บอกว่าเราจะไปได้ถึงสามสิบล้าน ผมคิดในใจเลยนะ เป็นไปไม่ได้ ภายในประมาณสักสามปีสี่ปี แต่ทางด้านคุณไพฑูรย์พาผมไปถึง และทำให้ผลเติบโตก้าวไปด้วยกันกับทางด้านบริษัท Precision จนเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทางบริษัท เอส ซี จี ซึ่งถือว่าไกลเกินฝันนะฮะ ไกลเกินฝันกว่าที่ผมเนี่ยได้ฝันเอาไว้กับทางคุณไพฑูรย์ได้ ได้คิดกันเอาไว้ในเบื้องต้นว่าเราจะเข้าสู่มหาชนเพื่อที่จะเป็นมหาชนและรวบรวมทุนเพื่อให้บริษัทมีความเจริญเติบโตมากขึ้น แต่ทางด้านคุณไพฑูรย์เนี่ยก็กับเพื่อนๆพนักงานทุกท่านของของผมเนี่ยก็ได้พาผมไปถึงการมาร่วมทุนกับบริษัท เอส ซี จี ครับ นะฮะ บทสรุปก็คือผมประทับใจที่ผมได้มา ร่วมงานกับทางบริษัท Precision และเพื่อนร่วมงานทุกท่านนะฮะ ผมขอบพระคุณมากนะครับนะฮะ ใครมีคอมเมนต์อะไรช่วยคอมเมนต์ได้เลยครับนะฮะเชิญพี่สมชายก่อนเลยครับ
ครับผม ก็เป็นการแชร์ที่ประทับใจเรื่องการทำงานนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ดีอะครับ ขอบคุณครับ
อ่าคุณคุณป๊อกเลยครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องราวประทับใจในมุมมองที่แตกต่างครับ เอ่อจริงๆ พี่ไก่แกส่ง company profile นะครับ ไม่ได้ส่งสรรพคุณนะครับ <laughs> ไม่ใช่สัญญา
<laughs> โอเคครับขอโทษทีครับ <laughs> ผมก็จะใช้คำสื่อสารง่ายๆนิดนึง <laughs> อ่าครับผม
แล้วก็ แล้วก็ อ๋อนี่มุก อันนี้มุก อันนี้มุก
Company Profile ครับถูกต้องครับ
แล้วก็แล้วก็เอ่อบางอ่าก็ ก่อนหน้านี้ของเราองค์กรเราที่เป็นรูปแบบบริษัทเหมือนอากงอาเจกอะไรเงี้ย ก็จะดูแนบแน่นกว่านี้ แต่ปัจจุบันก็มีระบบเข้ามามากขึ้น อย่างเมื่อก่อนที่เราเอ่อทางพี่ไก่แกวางนโยบายให้ให้เสิร์ฟเสิร์ฟเซลล์เหมือนเป็นตัวแทนลูกค้า ก็จะค่อนข้างโอเซลล์นิดนึง แต่ปัจจุบันก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อให้รองรับกับระบบการทำงานที่สเกลที่ใหญ่ขึ้น ก็อาจจะมีบางบางมุมที่แตกต่างไปบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม เชิญพี่ต้นครับ
ครับผมอ่าอย่างแรกที่ ที่ที่เข้าใจที่พี่จะสื่อความหมายนะคืออย่างแรกเลยอันดับหนึ่งก็คือความเป็นผู้นำของเจ้าของกิจการก่อน ที่สามารถที่จะ control แล้วก็ เพิ่ม productivity แล้วก็เกี่ยวกับความเชื่อมั่นให้กับลูกน้อง มันจะสอดคล้องกับคำว่า ขอนกรจตต ผู้นำเก่งเราจะเติบโต ขอบคุณครับ
โอเคครับก็สุดท้ายเป็นออฟครับผม
ของออฟนะคะในในมุมมองที่แตกต่างออกไปนิดนึงคืออ่าเดิมคือเราก็จะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่ยังจะเล็กอยู่เนาะแต่วันนี้เราเติบโต ขึ้นมาเป็นบริษัทที่ใหญ่โตณณณวันนี้ ซึ่งมันก็ ผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมาย แต่ก็ด้วยความร่วมมือของพนักงาน ด้วยความร่วมมือของฝ่ายขาย ด้วยความร่วมมือของทุกๆคน เราถึงมาเป็น Precision ในทุกๆวันนี้ได้ อันนี้เชื่อมั่นในคุณภาพและก็เชื่อมั่นในวิถีทางของบริษัทเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่บีที่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้
ครับผมวันนี้ผมก็ขอจบ อี พี ห้านะครับนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ